โอ้เรตติ้งปังมากครับ เปิดมาตอนแรกก็ปังเลย ผมโตแล้วโตแล้วอบตยิ่งยศมาแล้ว พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนสำหรับอบตยิ่งยศ แต่แรก ๆ เดี๋ยวเราจะมาจีบคุณไข่มุกรุ่งรัตน์ก่อน เออชอบแอบชอบเขามาตั้งแต่เด็ก ต้องไปรอดูว่าจะชนะใจได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะแห้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพระเอกเขาก็มาแรงเหมือนกัน ดีครับก็ตอนแรกก็พี่กันทักมาว่าเอ้ยอยากให้มาเซอร์ไพรส์แฟนๆร้องเพลงเสมือนดวงใจ แต่คราวนี้ก่อนที่เขาจะทักมา คือพี่ปอผู้จัดการทักมาก่อนแล้ว เออทักมาเหยียบไว้ก่อนแล้วว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งบอกพี่กันนะอยากให้มาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างงี้เราก็ตอบตกลงไปแล้ว แล้วเราก็เลยหาเรื่องโกหกเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเนี่ยติดงานอยู่นู่นบางนาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีความโป๊ที่ผู้จัดการเขาบอกว่าการติดงานอยู่ต่างจังหวัด ย้อนแย้งกัน แต่เขาน่าจะไม่สงสัย แต่ถ้าสัมผัสได้ถึงความงอนของเขาคือเขารับ story ทุกคนในการอวยพรวันเกิดเลยยกเว้นผมคนเดียว ใช่ อันนี้สัมผัสได้ว่าเขาน่าจะงอน
เมื่อกี้ก็คือแบบพูดกลางเวทีเลย
พูดกลางเวทีแล้วเขาก็รู้นะว่าเราแท็กไปเขาบอกว่าไม่ใช่พี่ก็ สาธยายบรรยายไปเรื่อย แต่เขาเห็น
เขาเห็นอยู่นะ
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่เขาแบบ เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวพี่ไปลบของคนอื่นบอกเลย ออกหมดเลยเดี๋ยวเราเอาขึ้นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาเห็น
เขาเห็น
เขาเห็นเขาเห็น
ได้แล้วพอคุณขึ้นเวทีไปเขาเห็นคุณอย่างเงี้ย
ครับ
หน้าตาเขาเปลี่ยนไหมเขาแบบ
โอ้เขาเปลี่ยนเลยเขายิ้มแป้นเลย พี่กะแล้วว่าน้องต้องมานั่นนี่โอ้โหทำเป็นแบบรู้ รู้แต่ไม่รับ story นะแต่งอนอยู่
ไม่เชื่อ
เออแต่ก็ดีใจครับที่วันนี้ได้มาร่วมงานอวยพรคือ ภาพบรรยากาศแบบนี้ที่พี่กันเขาลงในทุกๆวันที่23 ตุลาคมเนี้ยเราเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยอยากมีโอกาสมาเคยคิดว่าอยากจะมาร่วมงานอะไรเงี้ยครับแต่วันนี้มันสุดพิเศษมากมันก้าวคำว่ามาร่วมงานคือได้มาร้องคู่กับพี่เขาบนเวที
เออเนาะมัน Amazing เนาะเราได้มาอยู่ในงานของไอดอลเราเลย
ใช่ ใช่ เป็นงานที่เราเห็นแบบเอ้ยมันเป็นภาพใหญ่ที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วเราอยากจะมาร่วมสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อวยพรพี่กันหน่อย
โอ้ความจริงอวยพรไปหมดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า ขอให้พี่กันมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ผมแล้วก็แฟนเพลงทุกคนก็พร้อมที่จะส่งพลังใจ คือความจริงอย่างที่บอกไปบนเวทีว่าตลอด 14 ปีที่ผ่านมาที่พี่กันเข้าวงการเนี่ยแทบจะได้ในทุกๆอย่างแล้วแหละ คืออยากได้อันไหนก็ทุกวันนี้ก็มีเงินหรือว่าปัจจัยในการซื้อมาให้กับตัวเองในสิ่งที่อยากได้แล้วแหละ แต่สิ่งที่เขาขาด ไม่ใช่ว่าเขาขาดสิ แต่สิ่งที่เขายังอยากได้เพิ่มก็คือพลังใจดีๆ เพราะฉะนั้นผมมองว่าอยากให้ FC ทุกท่านรักพี่กันเป็นนานๆมากกว่ารักพี่กันและให้กำลังใจพี่กันเป็นนานๆรวมถึงตัวผมด้วย ผมก็จะให้กำลังใจพี่ไปตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะทีนี้เรื่องต่อไป
ครับ
เรื่องคุณบ้าง
ครับเรื่องผมเด้อโอเคโอเค
คุณ ตอนนี้ เราทำเสมือนว่าคุณออกไปแล้วนะออก
อ่า
โอนแล้วอะไรเงี้ย
อ่าออกแล้ว
เรตติ้งปังมากเทียนซ่อนแสง
โอ้เรตติ้งปังมากครับเปิดมาตอนแรกก็ปังเลย
เออ
นะครับก็แต่ตอนแรกผมยังเป็น baby อยู่ ในวันที่สัมภาษณ์เนี่ยวันที่สัมภาษณ์นี่คือผมโตแล้ว
เออโต
โตแล้วอบตยิ่งยศมาแล้ว
เอา
พร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนสำหรับอบตยิ่งยศ
ใส่ชุดมาเต็มเต็ม
นะครับ มาเต็มยศเลยครับโชว์สาวไปประชุมที่อบตมาไปประชุมที่อำเภอมานะครับแต่แรกๆเดี๋ยวเราจะ มีอารมณ์มาจีบก่อน เราจะมาจีบคุณไข่มุกรุ่งรัตน์ก่อน ชอบแอบชอบเขามาตั้งแต่เด็ก
แล้วคุณคิดว่าแฟนๆจะได้เห็น สไตล์การจีบยังไงบ้าง
แทบจะไม่มีสไตล์การจีบเลย จริงๆเพราะว่าคือเรื่องนี้มันสอนสองอย่างคือไอ้ตัวเราเองเนี่ย คือแรกๆเราจะชอบนางเอกมากแต่นางเอกไม่ได้คิดอะไรกับเราคือเหมือนกับพอคนที่เราพยายามจะทุ่มเทอะไรให้เขาแล้วอยากได้อยากครอบครองเขาเนี่ยมันเป็นการที่มันไม่ใช่ความรักแล้วมันเป็นการอยากได้อยากครอบครองเวลาเจอหน้ากันมันก็จะแบบว่า เริ่มมีความงี่เง่าใส่เขาว่าเอ้ย ทำไมเจอผู้ชายแค่ไม่กี่วันทำไมถึงต้องไปชอบเขาแล้วอะไรเงี้ยเราจะมีความหงุดหงิดใส่เขา ซะมากกว่าห่วงก้างแต่ถ้าถามว่าเราความแบบหยอดเขาอย่างเงี้ยแทบจะไม่มีเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าไอ้ตัวนางเอกก็รู้อยู่แล้วว่าเราชอบ แล้วทำไมไม่ลองเปิดใจให้เราบ้างอย่างเงี้ย
นั่นดิไม่เปิดใจเนาะ
อืม มันเป็นอบตที่น่าสงสารนะ อบตที่น่าสงสาร
ต้องรอไปดูว่าจะชนะใจได้หรือเปล่า
ใช่ต้องไปรอดูว่าจะชนะใจได้หรือเปล่าหรือว่าเราจะแห้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพระเอกเขาก็มาแรงเหมือนกันตอนแรกเขาตอนสองมาเขาก็จุ๊บกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ
จุ๊บเลย
เออจุ๊บกันแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้ยเราก็จะมีความน้อยใจแล้วแบบว่าอยากจะเอาชนะอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
ก็รอดูแล้วจะเป็นยังไง
ใช่ต้องรอดู
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณขอบคุณหน่อยขอบคุณการต้อนรับของเรื่องนี้กับแฟนๆเลย
ครับ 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 โอ้ขอบคุณนะครับผมขอเป็นตัวแทนพี่ๆแล้วก็นักแสดงทีมงานทุกคนนะครับขอบคุณพี่น้องทั่วทั้งประเทศนะครับที่ช่วยกันสนับสนุนในทุกๆเรื่องราวของละครของช่องวันจนมาถึงเรื่องนี้เทียนซ่อนแสงก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวและต้อนรับอย่างเรตติ้งอย่างดีมากๆนะครับแล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อไปว่าละครเรื่องนี้มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น สนุกครบรสดราม่า comedy ก็มีนะครับเดี๋ยวแก๊งพ่อๆเดี๋ยวเขาจะเริ่มปล่อยแสงแล้วนะครับแก๊งพ่อยิ่งยงอย่างเงี้ยเขาเดี๋ยวเขาจะเริ่มปล่อยแล้วนะครับผมรอชมครับในการตามหาครั้งนี้ว่าจะตามหาเจอได้ไหมสุดท้ายแล้วว่าบางทีคุณย่าแสงอาจจะยังไม่ตายก็ได้อาจจะเห็นอาจจะเป็นหลอกก็ได้เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะที่นี่ช่องวันครับเทียนซ่อนแสงฝากไว้ด้วยครับ